สวัสดีครับผม Hasunlegato นะครับวันนี้เราก็มา สั่งของแปลกมารับประทานกัน อีกเช่นเคยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในนี้มันจะมีอะไรเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูเลยนะฮะมาดูกันว่านี้จะเป็นอะไร มาครับมาดูครับนี่นะครับเราก็จะแกะตรงนี้ออกมา แกะออกมาปุ๊บ ฟาบ ฟาบ ฟาบแตนแตนแตน ก็เป็นนี่น้ำผึ้ง รังผึ้งไม่ใช่รังผึ้งรังผึ้งรังผึ้งซื้อรังผึ้งมากิน ก็จะประมาณนี้ฮะก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงหวานหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวไปชิมให้ดูครับ เราต้องแกะนี่ก่อน แกะคัตเตอร์ออกมาแกะกระดาษมาแล้วครับมาแล้วนี่ฮะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวชิมให้ดู หวานหรือเปล่า มาแล้วครับมาแล้วครับดูนะนี่เปิดแล้ว นี่ โอ้
ยืดเลยอะเหนียว
ยืดเลยอันนี้ขนาดทดลองนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ามันหวานหรือเปล่า นี่ฮะนี่ฮะ <laughs> อยากกิน <laughs> อยากกินด้วย
อยาก
อันนี้รังผึ้งเลยนะฮะรังผึ้งเลยดู
ทำไมไม่ตัดทิ้งไปเลยทำไมต้องตัดแล้วสรุปรสชาติด้วย
เนี่ยฮะ มาแล้วครับเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับคิวมานะ นี่นะครับฉายขึ้นดินี่นะครับนี่นะครับนี่นะ นี่ครับนะครับ
ความรู้สึกยังไงหรือ
เหมือนน้ำผึ้งเลย
อ้าว
รสชาติเหมือนน้ำผึ้งเลย
มันก็เป็นน้ำผึ้งอะ
มันก็เป็นน้ำผึ้งไง ร้อยเลยนะฮะก็มันก็ น้ำผึ้งอ่ะมันก็คือน้ำผึ้งอ่ะมันคงไม่ใช่น้ำปลามันก็รสชาติมันก็ หนึบๆนะครับแต่ว่ารังของมันเนี่ยก็รสชาติมันก็จะ ไอ้รังตรงเนี้ย ไอ้รังตรงนี้มันก็จะหนึบๆหน่อยนะฮะผสมกับน้ำผึ้งก็เคี้ยวมันดี ก็อันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับผม คือโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบรสหวานเท่าไหร่แต่คือมันอร่อยจริงๆครับเป็นน้ำผึ้งที่แบบเหมือนกินจากขวดเลย ใครที่ชอบรสหวานนะครับก็แนะนำให้สั่งจาก Shopee นะพิมพ์ไปเลยน้ำผึ้งก็มาแล้วฮะอันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับกินเยอะไม่ได้ คือไม่ค่อยชอบรสหวานโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวมา เขมือบเดี๋ยวนี้จะมาเขมือบให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง มันหวานมากครับแต่ว่าคือได้รสชาติเต็มๆของน้ำผึ้งเลยดูครับ
นี่ไง
นี่นะครับ
อืม
หวานเจี๊ยบเลย หวาน หวานเหมือนน้ำผึ้งเดือน5โอเคเรียบร้อยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมีอะไรแปลกๆมารีวิวกันก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย